ส่วนสองป้าหลานอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จับมือกันค่ะ เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายให้หลานชายที่เป็นช่างตัดผมนำเอารถบาร์เบอร์เคลื่อนที่ของตนเองไปปักหลักให้บริการลูกค้าในราคาพิเศษ ที่ไปซื้อกุ้งอยู่ที่ร้านของป้าค่ะ พอถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นายสิทธิศักดิ์ชอบพิมายวัย 35 ปี ชาวตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะนำร้านบาร์เบอร์ของตัวเองที่ดัดแปลงจากรถกระบะ4ล้อเล็ก ไปจอดอยู่ที่แผงขายกุ้งสดของนางสุภวรรณพลเยี่ยมวัย 52 ปี ซึ่งเป็นป้าเพื่อที่จะเปิดให้บริการตัดผมในราคาพิเศษ ลดให้ครึ่งราคากับลูกค้าที่เข้าไปเลือกซื้อกุ้งค่ะ สิทธิศักดิ์บอกว่าเห็นพ่อค้าแม่ค้าขายสินค้าหลายอย่าง ดัดแปลงรถให้เป็นหน้าร้าน และเห็นว่าตัวเองที่เปิดร้านบาร์เบอร์อยู่แล้วก็น่าจะทำได้ เลยลงทุนนำรถไปดัดแปลงอยู่ที่อู่ในจังหวัดชลบุรีค่ะ หมดเงินไปประมาณแสนกว่าบาท จากนั้นก็นำมาตระเวนเคลื่อนที่ให้บริการ และเห็นว่าในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่แผงค้ากุ้งของป้า จะมีประชาชนแวะเวียนไปซื้อกุ้งกันตลอด เลยนำรถไปปักหลักให้บริการแบบครึ่งราคาค่ะ
ห้องแอร์ตัดตามบ้าน60 บาท แต่ถ้าตัดอยู่ที่ประจำก็120ครับ <laughs> ตัดที่ในมอ
ลูกค้าช่วงนี้เป็นยังไงฮะ
ก็มีเรื่อยๆครับ
ภายในร้านก็จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ด้วยล่ะค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเลือกขึ้นไปตัดบนรถ แต่สำหรับรายนี้มาถึงตอนที่ยังไม่ทันเปิดร้านดีเลยค่ะ แต่มีเวลาจำกัดเลยตัดผมแบบลมโชยบาร์เบอร์ ซึ่งก็ไม่ผิดกฎกติกาของสิทธิศักดิ์ค่ะ นอกจากจะเป็นรถบาร์เบอร์แล้วนะคะ สิทธิศักดิ์ก็ยังดัดแปลงรถคันนี้ให้เป็นรถนอนขับตระเวนไปเที่ยวในที่ต่างๆได้แบบสบายๆอีกด้วยล่ะค่ะ